รวยใน Metaverse อี พี ที่สิบนะครับ อี พี นี้จะให้ความลับ ความลับแบบขั้นเทพ เฉพาะคนติดตาม เฉพาะคนที่ติดตามช่อง Powerbenz นะครับ ถึงจะได้เห็น หรือก็แบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็คือผมได้เตรียมขั้นตอนการใช้งานการล็อกอินนะครับ การเข้าระบบ การไปเขาเรียกว่าไปนำเสนอ present ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ หรือว่าเป็นการสินมีตัวตนสร้างตัวตนอะไรแบบนี้ในโลก Metaverse นะครับ อุปกรณ์นะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ การใช้งานต่างๆ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ได้เตรียมการไว้แล้ว แล้วก็รอ Metaverse เปิดนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยจะให้มีสมาชิกมากมายนะครับ จะให้จอง จองตัวนี้ครับ รวยก่อนใคร Metaverse นะครับ จองโปรเรียน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ รับแค่ร้อยคนนะครับ รับร้อยคนแล้วเต็มปุ๊บนะครับ สอนเสร็จ ราคาจะไม่ราคานี้นะ ปรับราคานะครับ อันนี้สำหรับสมาชิกที่ติดตามช่อง Powerbenz ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ไอ จี นะครับ เพราะว่าผมมีกลุ่มสมาชิกหลายคน เพราะมันมีทั้งหมด ตอนเนี้ยผมมีอยู่ทั้งหมด สี่ แพลตฟอร์ม ก็เหมือน สี่ ช่องอะนะครับ สี่ ช่องทาง ก็คือ Metaverse เปิด หลังจาก Metaverse เปิดนะครับ Metaverse จะให้ลงทะเบียนนะครับ ล็อกอินใช้งาน แต่มันมีอุปกรณ์ มีขั้นตอนวิธีการ ใครทำก่อนมีโอกาสเปิดหน้าร้านก่อน มีโอกาสสำเร็จก่อนใครนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสอนกันในคอร์สเนาะ เจอกันนะครับ